สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุยได้มีโอกาสนำภาพบรรยากาศ สวยๆ มาฝากทุกคนนะคะในทริปที่เราไปเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ ไป holiday ที่เมืองไทยนะคะ ก็เป็นเวลาที่มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ได้ไปเที่ยวทั้งทะเลได้กลับบ้านได้ไปเที่ยวกับญาติพี่น้องนะคะทุกคน แล้วก็ได้ไปชมน้ำทะเลใสๆที่สมุยมานะคะ ได้ทานอาหารที่อร่อยนะคะทุกคน แล้วก็ได้ไปในที่ที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยไปได้ชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศทริปที่เราไปเที่ยวเมืองไทยได้มีโอกาสนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะคะ ภาพทะเลอันสวยงามนะคะ ในทั้งยามเช้ายามค่ำนะคะ แล้วก็เราสองคนนะคะ ได้ชมภาพบรรยากาศจากมุมสูงสวยๆนะคะ แล้วก็มีภาพบรรยากาศที่เราไปเที่ยวพูลวิลล่าด้วยนะคะ ได้มีโอกาสจัดวันเกิดให้พี่ไม้ที่นั่นถึงจะผ่านมาแล้วก็เป็นอีก เป็นอีกอย่างที่เรามีความสุขมากค่ะ ได้ทั้งร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆน้องๆนะคะ แล้วก็ได้เล่นน้ำที่สระน้ำที่พูลวิลล่านี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีตัดเค้ก มีกินเค้กกันนะคะ ไปทั้งครอบครัวค่ะ มีคุณแม่มาด้วยนะคะ แล้วก็มาจบตบท้ายที่ภาพบรรยากาศจากมุมสูงของสมุยนะคะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ กับเราสองคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน